มาสด้านครสวรรค์หน่องผู้จัดการขายสวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่เดิมอีกแล้วนะครับ ที่มาสด้าสออรุณนครสวรรค์สาขาเขาทองนะครับสองคลิปที่แล้วนะครับ พี่หน่องได้รีวิว Mazda สอง Essential นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Prime และรุ่น Ultra นะครับ และรุ่นท็อปสุดพี่หน่องยังไม่ได้รีวิวนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ พี่หน่องจะมารีวิวในส่วนของ Mazda สอง รุ่น Signature ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของพวกเรานะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน รุ่นนี้มีออปชันฟังก์ชันอะไร เดี๋ยวมาชมกันเลย มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้ารุ่นนี้จะเป็น Sport Design นะครับ ซึ่งต่างกับรุ่น Prime และรุ่น Ultra นะครับ จะเป็นแบบ New Wave Design รุ่น Sport Design นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งสีดำนะครับ เส้น Signature ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีแถบโครเมียมตัดมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ต และในส่วนของตัวโลโก้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ สาม มิติให้แล้ว และจะมีตัวเรดาร์อยู่ด้านหลังด้วย ช่วยในเรื่องของช่วยหยุดรถอัตโนมัติในความเร็วสูงให้ด้วยนะฮะ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้จัดมาเต็มระบบนะครับ เพราะให้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี และเปิดปิดเองอัตโนมัติ พร้อมปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยนะฮะ และด้านบนนะครับที่ปัดน้ำฝนให้เป็นอัตโนมัติมาแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง Forward Sensing Camera นะครับ จะมีระบบ Advanced Smart City Brake Support ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติในความเร็วต่ำให้แล้วนะครับ มาตรงนี้ครับ ล้อตัวนี้จะเป็นขอบ สิบห้า เหมือนกับรุ่น Ultra นะครับ แต่ในส่วนของตัวล้อจะเป็นสี Gun Metallic ก็คือจะสีดำเข้มกว่านะฮะ กระจกมองข้างตัวนี้คือจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นแบบปรับและพับด้วยไฟฟ้านะฮะ และยังมีในส่วนของตัวเตือนจุดอับสายตาขณะไปเลน เตือนจุดอับสายตาในขณะถอยหลังให้นะครับ แล้วก็มีระบบเตือนเมื่อเบี่ยงออกนอกเลนให้แล้วในรุ่นนี้ มือเปิดก็ยังเหมือนกับรุ่น Ultra นะครับ จะมี Smart Keyless Entry ให้ เดี๋ยวไปลองชมด้านหลังนะครับ ด้านท้ายก็ยังจะเหมือนกับรุ่น Ultra นะครับ ก็คือให้กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ และเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกับรุ่น Ultra เดี๋ยวไปชมภายในกันครับ ครับภายในที่แตกต่างจากรุ่น Ultra ที่เห็นได้ชัดจะเข้ามานะครับ ก็คือตัวเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังพร้อมกับผ้ารักชูเอตตรงพื้นผิวสัมผัสตรงกลางนะครับ พร้อมลายสปอร์ตสีแดงนะครับ ให้รับกับตัวเนี่ยครับคอนโซลนะครับ จะเป็นผ้าลักชูเอตเหมือนกัน แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับ พร้อมแผงข้างประตูลักษณะเดียวกัน แล้วในส่วนของตัวช่องแอร์นะครับ จะมีสีแดงด้วยให้รับกับตัวเบาะนะครับ เพิ่มความสปอร์ต จอยังได้จอ center display ขนาด เจ็ด นิ้ว รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แล้วนะครับ แบบไร้สายและเป็นระบบสัมผัสให้ด้วย ก็จะได้ทั้งรุ่น Ultra และรุ่น Signature แล้วก็มาพร้อมปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่ม Center Commander เอาไว้ควบคุมจอ Center Display ในขณะที่เราขับอีกทีนะครับ จะเพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้สอยในเวลาเดินทางนะครับ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้า แอร์รุ่นนี้ได้เป็นแบบ Air Auto แล้ว แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง ช่อง และก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ เกียร์ยังเป็นอัตโนมัติแบบ หก สปีด มาพร้อมโหมดสปอร์ตพวงมาลัยรุ่นนี้เป็นแบบหุ้มหนังให้แล้วนะเป็นแบบ สาม ก้านหุ้มหนัง ปรับได้ สี่ ทิศทาง และส่วนของตัวเบรกมือก็จะเป็นหุ้มหนังด้วยหัวเกียร์เป็นแบบหุ้มหนังให้แล้วนะครับพวงมาลัยนะครับ ด้านหลังจะมี Paddle Shift นะครับ ระบบควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัยให้แล้ว สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ที่พวงมาลัยได้เลย ด้านซ้ายยังเป็น multifunction เหมือนเดิมนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ และด้านขวาตัวนี้จะมี Mazda Radar Cruise Control คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้าให้แล้วนะครับเออสามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง สี่ ระยะ รุ่นนี้ยังได้ในส่วนของตัวไมล์แบบดิจิตอลแล้วก็รอบแบบอนาล็อกมาให้นะครับ มาพร้อมกับ Active Driving Display ข้อมูลแสดงการขับขี่ที่ด้านหน้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับออปชันและฟังก์ชันของ Mazda สอง รุ่น Signature นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ข้อมูลในส่วนของรุ่น Prime หรือรุ่น Ultra นะครับพี่หน่องทำคลิปไว้แล้วครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม Mazda สอรุณนครสวรรค์สาขาเขาทองนะครับ หรือโทรหาพี่หน่องได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ห้า เก้า แปด หก ห้า อกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อมาด้าให้มาหาหน่อง